สวัสดีสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมา ทุกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับ ฝากเข้ามารอบที่สองครับช่วงสายๆดูหน่อยละกันนะครับนี่เสียงก็เพิ่งตื่นนอนกันเลยนะครับฝากมาแล้ว รอบก่อนหน้านี้จบที่ bet แปดนะครับไม่ผ่านสักทีหนึ่งเลยมาแบบอีกสักรอบแล้วกันรอบนี้ไม่มาผมก็ว่าจะไปนอนต่อแล้วนะครับนะ สวยงามครับขอเคช่องแรกมา สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่สังโฆด้วยนะครับอย่าลืมกดกดเข้าร่วมกลุ่มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะได้รับเงินทุนนะครับตอนนี้ช่องน้ำโมเก้าสิบเก้า วี ทู นะครับ ก็แจกทุนอยู่นะครับผมก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับไปหาดูเลยว่าวิดีโอไหนให้ทำกิจกรรมอะไรยังไงนะครับผมมา ลุยกันยาวๆครับ สวยครับเลื่อนซ้ายเจมา อือหือยังนิ่งอยู่ คอนเซ็ปต์ช่องคอนเซปต์ช่องนี้นะครับทุนหลักสิบหลักร้อยนะครับแตกพันหยุดก็เพียงพอนะครับใช้เทคนิคไล่ bet นะครับ bet สี่ bet แปด bet สิบสองและจบที่ bet ยี่สิบนะครับนะฟ้าไม่เกินห้ารอบครับห้ารอบไม่มาก็จะหยุดพักก่อนนะค่อยหาจังหวะใหม่ๆดีๆเข้ามาเล่นนะครับ เขียวน่าจะลงนะโอเคครับ scatter เข้ามาที่เรียบร้อยครับ สังเกตได้ง่ายนะครับถ้า bet สี่นะเข้า scatter แล้วมันมาดีนะครับหรือว่ามันแตกมากกว่าร้อยกว่าขึ้นไปนี่มีโอกาสจบพันในรอบนั้นนะครับนะ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ เพิ่งจะแตก ขอเค เขียว นิ่งจัดครับ ค่อยปั่นค่อยปั่นไปนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนครับเคช่องสาม สิบช่องสอง เอาติดอย่างนี้เคเข้าไปดีครับพี่ม่วงด้วยสวยงามครับ มาอีกหน่อย สี่หมุนสุดท้ายครับ ทำไมมันนิ่งๆยังเลย <laughs> เปิดไม่ค่อยดีเลยนะ bet สี่สวยงามครับเอตรงนี้ โอ้โหอุ้ยทองมาด้วยครับ อือหือแจ่มครับมา จนได้ครับร้อยกว่าเลยตอนนี้ โอ้โห ยาวไปครับผมหนึ่งหมุนสุดท้ายท้ายสุดครับ อือหือไปเข้าเลย big win ไป ตัว win ไปหนึ่งห้าแปดครับ ก็จัดต่อครับไม่รอแล้วครับผม ขึ้น bet เลยครับ ไปเลย ไปที่ bet แปดครับ bet แปดแตกพันมา ลุยกันยาวๆ สวย เลื่อนซ้ายครับอย่างนี้อืม โอเคช่องสองมาครับ นิ่งจัดเลย มาเด อือหือ โอเคครับมา scatter เออเฮ้ยเข้าเฉยครับ scatter ที่ bet แปดครับ แต่กลางเดือนมันดีอย่างหนึ่งคือมันจะไม่ค่อยดูดดูดลงไปเยอะเท่าไหร่เนาะมันจะค่อยๆขึ้นไปขึ้นไปสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนมันถึง ถึงแบบให้เราได้เปลี่ยน bet ดีหน่อยมันไม่ไม่ดึงลงเยอะอู้สวยงาม สองร้อยสามสิบหก มาดีอยู่เนี่ย mega win ครับสามร้อยแปดสิบครับ โอเคจัดต่อไม่รอเลยครับ เจ็ดหมุนมา คิวน่าจะเข้าครับ สวยครับไหลมา J ช่องสามครับ มีต่อ K ไหมครับ โอ้โหห้าหมุนสุดท้าย สี่หมุนไหมครับผม โอเคสิบช่องสองครับ J ช่องแรกอือหือ สามหมุนมาครับ สุดท้ายว่าไงโอ้โห K ไม่มา สุดท้ายท้ายสุดครับอือหือ K กับ Q นิ่งจัดเลย แล้วโทวินไวสี่สี่สามครับ อย่างนี้ก็อืมขึ้นเลยครับ <laughs> ตามสเต็ปสไตล์พี่สังโฆนะจัดเลยครับ bet สิบนะ เวลาเล่นนะครับผมแนะนำอย่าเล่นที่เดิมซ้ำๆนะครับให้ลองเปลี่ยนที่เล่นไปด้วยนะครับเวลาแตกเวลาได้ก็รีบหนีรีบถอยออกด้วยนะครับ <laughs> เล่นถ้าแตกเสร็จแล้วเล่นที่เดิมนี่โดนมีโอกาสโดนดูดสูงนะครับถึงแม้ว่าจะถอนเสร็จแล้วก็ตามนะครับคือระบบพวกนี้มันถูกเซตไว้แล้วเนาะ มันรู้ว่าเรากำไรหรือขาดทุนนะครับ ก็เอาพยายาม สลับที่เล่นเปลี่ยน user ดูกันหน่อย สิบไม่เข้าเลย สวยงามช่องสามไหมครับ พี่ม่วงโอ้โห ม่วงไม่เข้าเลย สวยงามครับเลื่อนซ้ายมาอย่างนี้ อือหือ ดูกันยาวๆครับ อือหือช่องแรกไม่มาเลย โอเคไหลต่อมาคิว โอ้โห นิ่งจัดนิ่งจัด ก็อย่าลืมนะครับใครมีสเต็ปดีๆก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ เออไหนน่าสนใจก็จะแบบ ไปทดสอบทดลองเล่นเออแต่มีเทคนิคนึงผมยังไม่ได้ เล่นตามที่ เอฟ ซี บอกมาเลยนะให้ลองเปลี่ยน bet นะ โอเคลุ้นกันอู้เคสวยงามติดคิวอย่างนี้ก็บื้มดิจาน ขอสิบช่องแรกมา scatter ว่ายังไงครับ อือหือน่าจะมาซะหน่อยนะ เสียดาย มาดิ สวยแจ่ม มาต่ออีกหน่อยครับ คิวอือหือคิวไม่เข้าครับ ลุ้นกันครับผมสวยงาม อือหือ มาดิ ยังไง โอ้โห นิ่งจัดเลยอะ ไม่มาเลยอะ คิวช่องแรกมาครับ อื้อหือ เกินไป โอ้โห แต่ก็ดูดแล้วครับ เหลือสองร้อย โอ้ย ทำเป็นเล่นไป อุ้ย ดอกนี้สวยงามครับ เก้าสิบสองจุดศูนย์ ไหลมาอีกหน่อยไหมครับ โอ้ย ได้เรื่องอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ยังไง มาดิ โอ้โห นิ่งจัดเลย โอเค ช่องสามมาครับ น้ำเขียว อู้หู เขียวไปบึ้มๆ ไหลต่ออย่างนี้ สแกตมา scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไม่ต้องลุ้นเยอะครับ จัดมา โอเค เข้าสักทีครับ ที่ bet สิบนะ เงินทุนสามร้อยครับ สวยงาม เขียวมาช่องแรกครับ อือหือ มาไหมจาน โอ้โห นิ่งเกิน โอเค ไหลมาอีกหน่อยครับ สี่หมุนสุดท้ายครับ สามหมุนมาครับผม โอ้โห นิ่งเกิน ไม่มาเลยอะ โอ้โห น่าเกลียดนะ bet สี่นี่ <laughs> สู้ bet สี่ไม่ได้นะ bet สี่แตกเกือบสองร้อยนะครับ โอ้โห ยังไงครับ อือหือ โอเค สวยงามครับ มาอีกหน่อย โอ้โห แตกสี่ร้อยพระเจ้าช่วย โอ้โห มาดีจัด มาช่วงท้ายตลอดเลย เมกะวินครับ มาแปดร้อยแล้วครับเงินตอนนี้ ก็ลุ้นกันอีกครับ โอ้โห เกินไป อย่างนี้ก็ยัดเลยครับ bet ยี่สิบ อย่าไปกลัวครับ บื้อ <laughs> ยัดใส่ไปเลยมา กดไปอะไรไปครับ มาดิ <coughs> เลื่อนต่อครับ โอเค อือหือ scat แต่ผมว่าช่วงนี้นี่ไม่ต้องห่วง เขาเรียกอะไร scatter ช่วงแรกๆอาจจะเกลือๆนะ มันมาช่วงไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายตลอดเลย <laughs> ไอ้พวก bet สูงๆอะ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะเพื่อนก็รักษาสุขภาพร่างกายตนเองด้วยนะครับ สวยแจ่ม ร้อยสามสิบครับเดี๋ยวมาหน่อย เคสวยงามครับ ฝนตกแล้วอากาศลดลงนะ เย็นลง ลุ้นกันยาวไป ขอเจมาครับ สวยงาม สิบช่องสามมา สิบช่องสามแบบ อื้อหือ นึกว่าจะบึ้มบ้ามบึ้มบ้าม โอเค เลื่อนต่อครับ มาไหม อือหือ เกินปุยมุยครับสวยแจ่มอย่างนี้เก้าร้อยแล้วครับอีกนิดเดียวถึงพัน มาดิ เขียวช่องแรกมา อือหือเขียวปิดท้ายครับโอเคแตกความเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห หรือว่าใช้ได้เลยนะครับโอเคใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าลงกลุ่มคลิปใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย